ก็สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็มาว่าด้วยเรื่องการเอาชนะใจตนตนตนเองนะพี่น้อง คือ พี่ว่าแบบนี้ก็แล้วกัน ช่วงที่ เรากำลังฝึกฝนเนี่ย ก็จะมีสิ่งที่ให้มามาทำ ผ่านทางสมาธิเนี่ยพี่น้อง หลายอย่าง แล้วก็ส่วนมากก็คือ ทำไม่ได้พี่น้อง แต่พอทำไปทำมาปุ๊บ จิตใจเราเข้มแข็งขึ้น ก็ทำได้ ก็เป็นแบบนี้พี่น้อง และการที่ เราเอาชนะใจตนเองได้เนี่ย เวลาที่มีคนมาขอให้ ให้ช่วย ก็ช่วยได้เลย มีอยู่เคสหนึ่ง เคสของ เออ ของ นายกพินก็แล้วกัน จำชื่อพ่อเขาไม่ได้ แต่ว่า แต่ว่าพี่ก็ เรียกว่า ทำงานกระโดดเดือดสิบสองชั่วโมงเต็ม ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่ม แน่นอน ซึ่งช่วงเวลานั้นก็ต้องมีเวลากินข้าวด้วย แต่ว่า อภิวจนะ หรือว่าคำสั่งในสมาธิ ก็บอกมาว่าพี่ยังไม่ต้องกินข้าว ให้เสร็จงานก่อน พี่ก็เลยอ่ะ ได้กินข้าวประมาณประมาณสามทุ่มกว่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันการเอาชนะ ตนเองในพี่น้อง ตอนแรกๆมันก็ยาก อย่าว่าเลยพี่น้อง เวลาพี่บอกให้เขาไปทำอันอันอันนี้มันก็ พอบอกเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ไม่ทำ เพราะว่ารู้สึกว่ามันยาก แต่พี่ผ่านตรงนั้นมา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 แล้วพี่รู้ว่า ยากๆเนี่ยทำให้มันง่าย มันก็จะไม่เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นแล้ว คือ เราจะเป็นทุกข์ก็ต่อเมื่อ เราไม่สามารถทำตามอธิวจนะสั่งได้ แต่ว่า เพราะว่า มันเหมือนกับว่า ถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยพี่น้อง เวลากินข้าว มันก็จะหิว หิวแล้วก็ต้องหาอะไรกินก่อน โดยที่ทิ้งภาระผู้ป่วย ให้ทำยถากรรม อ๋อจำได้แล้ว ตาเพื่อมนี่เองพี่น้อง เพราะฉะนั้น พอทำเสร็จแล้วหลังจากนั้นไม่กี่เดือน ตาเพิ่มก็เรียกว่า ได้ตายไปตามกรรมและอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็แก่มากแล้วด้วยพี่น้อง ให้เขาอยู่ในในโลกเนี่ยก็ทรมานเปล่าๆแต่ถ้าหากว่าพี่ไม่ช่วยตอนนั้นตอนนั้นเขาก็ยังไม่ตาย พี่ช่วยกันตั้งแต่ กรรมแรกยันกรรมสุดท้าย ก็ทำให้พี่เข้าใจว่า พี่เป็นคนบอกว่า ให้สังเกตดูนะว่า เขาพูดอะไรออกมา เพราะ อันนั้นนะพี่น้อง จะเกี่ยวข้องกับกรรมของเขาพอดี ก็มีอยู่ตอนหนึ่งเขาก็บอกว่าเออ ตำรวจ พักหนึ่ง ในอำเภอพักหนึ่ง อันนี้ประมาณนี้พี่น้อง เพราะฉะนั้น พี่ก็เอาชนะใจตัวเองได้ ในการไม่ไปกินข้าว ก็กินตอนเย็นมื้อเดียวซึ่งธรรมดาพี่ก็ไม่ได้กินอยู่แล้ว มื้อเย็น และมีอีกตอนหนึ่ง พี่กำลังจะไปกินข้าว กินข้าว ราดหน้าที่อร่อยที่สุดในปัตตานี ปรากฏว่าอธิวจนะสั่งว่าไม่ให้พี่กิน พี่ก็เลยหยุด นี่ก็คือ พอทำต่อไปต่อมาปุ๊บไม่ต้อง มีอธิวจนะแบบแบบนี้ เข้ามาสั่งพี่ พี่ก็ทำตามตามใจตัวเองได้ได้แล้ว ในที่สุดมันก็จะเป็นแบบนั้น แต่ว่าก่อนที่จะเป็นแบบนั้นนะพี่น้อง เราต้อง มีความรู้สึกว่า เออ การฝึกแบบนี้ค่อนข้างยาก ยากมากทีเดียว ที่ใครจะสามารถ โอ้โห ลื่นมือพี่น้องขออภัย ยากมากที่จะใครจะทำได้ ทุกคนจะต้องผ่านตรงนี้หมด อย่างคุณผู้การ ก็เคยบอกพี่แล้วว่า เขาก็ อดทนจนกระทั่งว่า โมโหตามประตูแต่พี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่เข้าใจเขา แต่ตอนนี้คือเขาได้ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้น พี่ ก็มาไลฟ์สดให้ฟังในพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว การเอาชนะใจตนเองเนี่ย เป็นส่วนสำคัญทีเดียว เช่น ถ้าเรา จะ ไปกินข้าว และอธิวจนะสั่งให้ หยุด แล้วก็หยุดก่อนพี่น้อง ไม่ได้เสียหายเพราะไม่ได้กินข้าว แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ย ทำตามนั้นไม่ได้ ซึ่งแน่นอน มีอยู่ตอนหนึ่งที่พี่เริ่มฝึกใหม่ๆพี่อยากจะกลับกรุงเทพจะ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 ขาดแล้วตอนนั้นอยู่เชียงใหม่พี่น้อง ปรากฏว่าอธิวจนะไม่ให้กลับ พี่ แทนที่จะโมโหพี่ร้องไห้ออกมาเลยพี่น้อง เพราะว่าคิดถึงบ้าน แต่ในที่สุดพี่ก็ได้กลับ เพราะว่าพี่เพิ่งเริ่มฝึกใหม่ๆก็เจอเลยพี่น้อง แบบนี้ คือพี่ตอนแรกๆพี่ไปฝึกเนี่ยพี่คิดว่าไปสามวันไปเที่ยว ก็คิดตามภาษามนุษย์นะพี่น้อง คือ อยากไปเที่ยวพี่น้อง แต่ว่าพี่เนี่ย โดนคุณผู้การ ก็ไม่ถึงสกัดไว้หรอกพี่น้อง แต่ว่า เขาบอกว่า ไม่ให้พี่กลับ นี่นี่เป็นเคสแรกเลย แล้วพี่ก็ ไป เหมือนกับว่าไปดูถูกสมาธิเข้าบอกว่า ไม่เห็นจะได้เรื่องตรงไหนเลยไม่ให้ไม่ให้พี่ทำตามที่พี่ต้องการ จากที่ไปเชียงใหม่สามวันกลายเป็น สองเดือน และพี่ก็ไปอยู่สองเดือนจริงๆ หลังๆก็ต้องทำกับข้าวกินเองบ้างพี่น้อง ซึ่งพี่อยู่คนเดียวจริงๆ ก็เข้าใจว่า มันยากแบบนี้แหละพี่น้อง แต่พอทำไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นง่าย พอง่ายปุ๊บ ข้างบนฟ้าอาทิวจนะก็ปล่อย คือ แล้วแต่พี่จะทำอะไรก็ทำไปเลยพี่น้อง แต่พี่ก็เรียกว่า พี่ผ่านมาหมดแล้ว พี่ใช้วิธีการให้คนที่ถูกที่พี่จะช่วย มาบอกว่าต้องการช่วยต้องการให้ให้ทำอะไร นะพี่น้อง อ่า เอาล่ะพี่น้องวันนี้พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ ก็สวัสดีครับ